เปิดชื่อนางเอกที่ไมค์ ภัทรเดชประกาศปลื้มออกสื่อครั้งแรก จับตาแทนที่ปุ๊กลุก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ใครหลายคนชื่นชอบมากๆ นั่นคือไมค์ ภัทรเดชสงวนความดี ชื่อเล่นไมเคิล แต่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อเล่น ไมค์ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี เกิดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นพระเอกและนายแบบชาวไทย สังกัดช่องหลากสี มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่องอาทิ เลือดเจ้าพระยา แม่ค้า คมพยาบาท ใยกัลยา นายฮ้อยทมิฬ เล่รักบุษบา ดวงใจขบถ และมัทุรสโลกัน ทั้งนี้ ไมค์ ภัทรเดชสงวนความดี ชื่อเดิมอัครเดชสงวนความดี เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด Dutchy Boy and Girl ปี สองพันหก โดยการประกวดครั้งนั้น ไมค์ ภัทรเดชได้รับตำแหน่งรองอันดับสอง ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด ได้เข้าร่วมการประกวด Men's Healthy Gay Challenge จนได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องหลากสี จนถึงในปัจจุบัน ทั้งนี้ทางด้านชีวิตความรักไมค์ เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับนางเอกสาว อย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์ ที่แม้จะไม่ให้สถานะชัดเจน แต่เขาบอกว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ของขวัญเป็นสถานะคำว่าแฟนหรือเปล่า ผมว่าอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้ว คือเราอยู่ในสถานะแปลกๆ มันคุยกันได้ทุกเรื่อง เราเป็นให้กันได้เกือบทุกอย่าง เป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษา คือเป็นแบบนี้มันมีความสุขมากกว่า มากกว่าเป็นเจ้าของความรู้สึกของกัน เราอย่าไปก้าวก่ายกัน ผมว่าเป็นอย่างเนี้ยโอเคแล้ว คืออยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ณวันนี้ผมโอเคอยู่แล้ว ผมมีความสุขดีที่เราเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้อนาคตวันหนึ่งอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะ จนบอกกันได้ว่าเราเป็นแฟนกันนะ หรือเราอาจจะเข้ากันไม่ได้มันก็ไม่รู้อนาคต หรือบางทีอาจจะแต่งงานกัน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้มันคือความสุข เราแฮปปี้ที่เรามีกัน เราได้โทรคุยกัน ได้ปรึกษากันเกือบทุกเรื่อง แล้วเราก็ไว้ใจกันได้ เราสามารถพูดเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังได้ แค่นี้เราก็โอเคแฮปปี้แล้ว ทั้งนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเอกร่วมช่องอย่างไมค์ ภัทรเดช ได้พูดชื่นชมทิสาต่อหน้าว่าปลื้มเธอมากๆ เพราะทิสาเป็นคนที่ขยันทำงานและไม่บ่นอะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพดีๆของพระนางร่วมช่อง สำหรับทิสามีโอกาสชิมลางงานละครครั้งแรก โดยการผลักดันของสุภชัยศรีวิจิตร ซึ่งเป็นละครเชื่อมสัมพันธ์ไทยเกาหลีใต้ คือเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียว ซึ่งรับบทเป็นนางเอกประกบคู่กับมาริโอเมาเลอร์ ซึ่งทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และหลังจากนั้นไม่นานได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องหลากสี ทั้งนี้หากใครอยากติดตามความน่ารักของนางเอกสาว สามารถไปตามต่อได้ที่เฟซ